ก็หายไปแล้ว หายไปแล้วคือพูดฝ่ายเดียวจริงๆแล้วบรรยากาศของการที่จะไปเข้มงวดต่อ นี่ไม่นับเรื่องที่มันเข้มข้นแบบ D Station กับ ASTV อะไรแบบนี้นะ นี่เป็นเรื่องทั่วๆไปเลยนะ วิทยุสถานีวิทยุ ที่ฉะเชิงเทราแท้ๆเนี่ยบางรายการดังๆเนี่ยก็ยังต้องบอกกับผมว่าขอให้ผ่านช่วง ถ้าจะเอาแค่เอาไปโฆษณาเท่านั้นนะ ขอให้ผ่านช่วงอนุญาตไปก่อน หนังสือเล่มนี้ทั้งเล่ม รับประกันว่าไม่มีผิดกฎหมายไม่มีหมิ่นประมาท แม้แต่บรรทัดเดียว อย่างน้อยมาถึงวันนี้ก็ไม่มีใครกล่าวหาอะไรนะ แต่ว่าทำไมถึงน่ากลัวขนาดนี้เชิญคนมา เชิญคนมาร่วมรายการก็ ไม่ใช่ว่าผมจองตัวคุณ suranand ก่อนแล้ว
เอ๊ะผมคิดอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย
ผมจองตัวคุณ suranand ก่อนแล้วนะ แต่ว่า ในระหว่างนั้นเนี่ยลองถามดูเนี่ยถามบรรยากาศดูผมถามเพราะเป็นห่วงว่าพิธีกรจะไม่สุดท้ายจะไม่มากันเลย
อืม
เจอบรรยากาศแบบนี้วิทยุชุมชนซึ่งกระตือรือร้นมาก เหลือไม่กี่สถานีนะ นี่ถ้าไปไล่จริงๆก็อาจจะพอได้ที่อะไรถูกต้องหมดทุกอย่างแล้วก็ไม่กลัวนะจะมาปิดก็มาถึงบางที่นี่เขาต้อง พอ กระจายเสียงอะไรทีนึงมีข่าวว่าทหารจะมาบุกต้องตามประชาชนมานะ มาเฝ้ากันเนี่ย บรรยากาศมันเป็นอยู่อย่างนั้นที่บอกว่า เป็นห่วงใยเสรีภาพของสื่อมวลชนรับรัฐบาลนี้ถือว่าสื่อมวลชนเสรีภาพสื่อมวลชนคือเสรีภาพของประชาชนอะไรเนี่ยพูดหน้าฉากไป จริงๆนี่พอเจอแค่ทำหนังสือเล่มเดียวนี่ก็ทำหนังสือเสียงนี่ก็เห็นปัญหาชัดเจน แต่ว่าถ้าคุยไปมากกว่านั้นนักวิชาการที่ผมคุยด้วยหลายคน เขาเคยอยู่ในรายการต่างๆเขาเลิกกันไปแล้วแล้วเลิกไปเพราะถูกบอกเลิก มันก็เลยมา กลับมาที่ว่ายิ่งทำให้รู้สึกว่า
ต้องทำ
หนังสือเสียงเนี่ยควรจะทำแล้ววิทยุชุมชนที่กล้า ก็ไปออก นอกนั้นก็คือ มันถูกนี่ใช่ไหมแล้วมันง่ายก็กระจายไปแล้วก็ไปฟัง บางคนไม่ชอบอ่านก็ไปฟัง ถ้ามีที่ไหนเปิดได้มากๆอย่างเชียงใหม่นี่ผมเขาจองแล้วนะ ที่จะไปเปิดอ่ะเพราะเขาเปิดทิ้ง22อำเภอ เขาเตรียมจะไปเปิดทุกวันละ ก็ แก้ปัญหารัฐบาลพูดข้างเดียว แต่ก็แก้ปัญหาได้ไม่มาก เวลานี้ก็อาศัยว่าไปวางที่ 7-Eleven ทั่วประเทศราคาถูกแบบนี้อาจจะขายได้เยอะ แท็กซี่ ประมาณ 1,000 คัน ได้ตกลงรับที่จะไปขาย ทุกวัน นะขายไป นั่งแท็กซี่ไปก็มีป้ายบอกว่ารถคันนี้มี หนังสือเสียงนี้ขาย ไม่รู้ว่ากรมขนส่งกรมอะไรจะมาเล่นงานแท็กซี่นั้นอีกหรือเปล่า นะ ผมพูดนี่ไม่ได้มาฟ้องเรื่อง ตัวเองไม่ได้ออกรายการหรือจะทำหนังสือเสียงแล้ว ถูกกีดกัน เรื่องใหญ่มากคือสังคม เป็นอย่างนี้ต่อไปอันตรายมาก อันตรายยังไงในสังคมประชาธิปไตยเขาคิดต่างกันมาก คนในสังคมเนี่ยคิดต่างเป็นสองฝ่าย แต่เขาต่างฝ่ายต่างได้รับข้อมูลเท่าๆกัน คือเขาให้ได้หมดเขาเลือกตั้งนายกเลือกตั้งประธานาธิบดีเลือกตั้งอะไรเขาก็สู้กันเต็มที่ทั้งสองฝ่ายพูด ใครเห็นด้วยกับเข้าร่วมสงครามใครไม่เห็นด้วยกับเข้าร่วมสงครามก็ต่างฝ่ายต่างพูดมีข้อมูลเต็มไปหมด ของเรานี่ประชาชน จำนวนมากฟังข้อมูลจากรัฐบาลฝ่ายเดียว ประชาชนอีกจำนวนหนึ่งฟัง ASTV กับผู้จัดการฝ่ายเดียว ประชาชนอีกจำนวนหนึ่งตอนนี้ก็กำลังจะต้องฟัง D Station หรือ People Channel มี เล็กๆน้อยๆมีจำนวนไม่มากนักจะมาฟังหนังสือเสียงนี้ แต่ว่า ปล่อยไปอย่างนี้ มันคือการที่ปล่อยให้คนในสังคมมีความคิดเห็นต่างกันอย่างมากไปคนละทาง ไม่ใช่เนื่องจากมองปัญหาต่างกันเท่านั้น แต่จากการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร ที่ต่างกัน แบบฝ่ายหนึ่ง ฟังมาแต่สีขาว อีกฝ่ายหนึ่งฟังมาแต่สีดำ แล้วถึงวันหนึ่งก็มาเผชิญหน้ากันว่า ก็มันมองโลกสีดำอีกฝ่ายหนึ่งมองโลกสีขาวเพราะได้ข้อมูลแบบนี้โดยไม่รู้ด้วยว่า อีกฝ่ายหนึ่งเขาได้รับข้อมูลอะไร ถ้าเป็นโลกอารยะประเทศเนี่ยคือทุกฝ่ายเขารู้ว่า ฝ่ายโน้นคิดยังไงฝ่ายโน้นได้ข้อมูลอะไรแต่เขาก็ได้ข้อมูลแบบเดียวกันแต่เขาคิดคนละอย่าง อีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ข้อมูลจากที่ อีกฝ่ายหนึ่งได้ อย่างนี้ปัญหา มันจะน้อยกว่า ของเราเนี่ยถ้าปล่อยอย่างนี้นะแล้วตัวการสำคัญเวลานี้กลายเป็นว่า6เดือนมานี้ตัวการที่สำคัญที่สุดนี่ผมพูดแบบตรงไปตรงมาเลยคือรัฐบาลนี้นะ รัฐบาลนี้ได้กลายเป็นตัวการสำคัญในการปิดกั้นข้อมูลข่าวสารกับประชาชนอย่างรุนแรง โดยที่สื่อกระแสหลักไม่ว่าอะไร สิ่งที่เกิดขึ้นนี่สมาคมผู้สื่อข่าวสมาคมหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยรู้ไหม รู้ แต่ไม่ได้ว่าอะไร แล้วบอกว่าเอ้าก็อย่าไปทำตามนั้นเอ้าเขาวิจารณ์รัฐบาล ไม่ใช่ทำอะไรผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นเขาต้องได้รับการคุ้มครอง แต่ทำไมสื่อกระแสหลักไม่ว่า นี่ก็ในหนังสือก็มีเหมือนกัน สื่อกระแสหลักไม่ว่าเพราะว่าสิ่งที่รัฐบาลห้าม เป็นสิ่งที่ สื่อกระแสหลักก็ไม่ต้องการเสนอ สิ่งที่รัฐบาลอยากให้เสนอ ก็เป็นสิ่งที่สื่อกระแสหลักเสนออยู่แล้ว การจำกัดเสรีภาพสื่อที่เกิดขึ้น จึงเป็นการจำกัดเสรีภาพของสื่อ ที่ไม่ใช่สิ่งที่สื่อกระแสหลักต้องการจะเสนอ จึงไม่รู้สึกเดือดร้อน แต่การปล่อยให้สังคมอยู่ในสภาพอย่างนี้หลายประเทศฆ่ากันตายมาเยอะแล้ว ฆ่ากันแบบ นองเลือดกันมาแล้วโดยการที่ปล่อยให้คนได้รับ ข้อมูลข่าวสารทางเดียว และปล่อยให้สื่อ ถูกคุมโดยรัฐบาลฝ่ายเดียว อันนี้เป็นอันตรายมากที่ผมเสนอความจริงเป็นประเด็นหลักแต่ว่า ก็จากที่ได้ข้อมูลมาก่อนหน้านี้แล้วก็เลยเกรงใจคุณสุรนันท์ไม่ได้พูดตอนรายการของคุณสุรนันท์มิฉะนั้นก็ยังมีรายการทีวีอยู่
ไม่เป็นไรครับเอาอัดเทปไว้หมดฮะเดี๋ยวอาจจะเป็นนอกจากนั้น
เปลี่ยนใจ
ไม่ใช่นอกจากหนังสือเสียงแล้วอาจจะต้องมีวิดีโอ
เอาไปขึ้นก่อนได้นะ
<laughs> ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณจาตุรนต์ฉายแสงนะครับขอเสียงตบมือดังๆครับคุณจาตุรนต์ฉายแสงครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ